รายการนี้สามารถรับชมได้ทุกวัยค่ะ
เราจะพาคุณไปชมช็อปชิม สุดยอดอาหาร กับครัวอาเซียน
ร่วมเปิดครัวอาเซียนโดยผลิตภัณฑ์อาหาร CP CP ทุกคำมีความหมาย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการครัวอาเซียนค่ะ วันนี้พามาที่ร้านอาหารเรียกว่าเป็นแนวที่มีความหลากหลายก็แล้วกัน แต่ว่าบรรยากาศเนี่ยสบายๆ เพราะว่าชื่อร้านเขาก็เหมาะกับบรรยากาศของร้านก็คือชื่อร้าน Love's Garden นะคะ หรือว่าสวนแห่งความรัก เพราะว่าร้านนี้เนี่ยเจ้าของร้านก็เป็นคู่รักสามีภรรยาน่ารัก ทั้งปลูกผักมาด้วยกัน แล้วก็มาทำอาหารด้วยกัน จนกระทั่งเปิดเป็นร้านนี้ขึ้นมา แล้วอาหารที่มีผู้คนติดอกติดใจเนี่ย นี่เพิ่งซานะคะ ก่อนหน้านี้นี่คนแน่นขนาดเรียกว่าคุณเล็กไม่ว่างเลยล่ะค่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกันกับคุณเล็กนะคะ คุณเล็กพรปรียาศิวโรจน์ไพศาลเป็นเจ้าของร้าน Love's Garden ค่ะ สวัสดีค่ะบรรยากาศ
ค่ะ ดีร่มรื่นค่ะใช่
ดีมากคือพี่ไม่คิดว่าขับรถผ่านไปผ่านมาโรงพยาบาลนั้นไม่คิดว่าข้างในจะมีร้านอาหารน่ารักแบบนี้อยู่ในนี้
ขอบคุณค่ะค่ะ
นะคะเอ๊ะคุณเล็กเปิดร้านนี้มานานหรือยัง
ก็2 ปีกว่าเกือบ3 ปีแล้วค่ะ
แต่จริงๆแล้วก่อนหน้านี้ไม่ได้ทำธุรกิจร้านอาหารใช่ไหม
ไม่ได้ทำค่ะ
ทำอะไรแอบบอกท่านผู้ชมเลย
ก็ปลูกผักที่ทางร้านใช้นี่แหละค่ะแล้วส่งซับ
คือเขาเป็นเจ้าของไร่
ใช่ค่ะไฮโดรโปนิก
ผัก ไฮโดรโปนิก
ค่ะคือเริ่มแรกจริงๆแล้วเนี่ยตัวเองเป็นคนชอบทานผักก็อยากจะเอาสิ่งดีๆอย่างเงี้ยมาทำมาใช้ในร้านอาหารตัวเองซึ่ง
เป็นผักปลอดสารพิษจุดเด่นของร้าน
ใช่ค่ะ
Love's Garden ก็คือเรื่องของผักเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เอาแล้วยกตัวอย่างเมนูแรกที่อันนี้เนี่ยพี่อู๊ดก็
signature ร้านเลยค่ะ
คิดเลยเป็น signature ร้านเลยนะคะ
ด้วยว่า เราเป็น จากชื่อก่อนเริ่มแรกก็ตั้งชื่อร้าน
Love's Garden
ลูกเป็นคนตั้งเขาไปวิ่งเล่นในสวนหน้าร้านนี่แหละค่ะเขาก็วิ่งมาป๊าป๊า
นี่เลย
ทำไมเราไม่ตั้ง Love Garden ล่ะสวนเราสวยจะตาย
อ๋อ
คุณสามีก็ตามใจเอาตามชื่อลูกตั้ง
โอ้แต่ลูกตั้งเก่งนะเนี่ย
ค่ะเราก็เลย
ค่ะ
signature ร้านจานนี้เราก็เลย เอาเป็น Love Garden สลัด Love Garden ในนี้ก็จะมีน้ำสลัดเป็นสูตรน้ำใสรสชาติจะเป็นไทยๆเปรี้ยวๆหวานๆเผ็ดๆถูกใจ
โอ้เหรอคะ ว้าว
คนไทยแน่นอนค่ะ
เดี๋ยวแล้วก็มีนี่เห็นมะม่วงหิมพานต์
ใช่ค่ะมันจะเป็น mix and match
แล้วก็มีอะไรอยู่ตรงนี้
หอมเจียวค่ะแล้วก็เราจะมีลูกโดดใช่ค่ะต้องคลุก
หอมเจียว มีมะเขือเท ศ ต้องคลุก
แล้วรสชาติมันจะนัวทานน้ำใสๆใช่ค่ะ
พี่นี่เป็นเหมือนมังสวิรัติเลยไหม อันนี้ไม่มีเนื้อสัตว์อะไรเลยใช่ไหม
จับจานนี้จะไม่มีเนื้อสัตว์เลย
เลยอ๋ออย่างนี้ก็ดีเลยเนาะ หอมเจียวทอดสักกรอบเลยเนาะ
ค่ะ
อร่อยดีค่ะ
ลองอีกคำค่ะ
อีกคำหนึ่งนะคะเอาตัว
อันนี้จะเป็น
ถูกคนไทยแหละจะหวานนำนิดนึง
นิดนึงค่ะนิดนึงเปรี้ยวเผ็ด
หวาน เปรี้ยว เผ็ดก็ไม่มากนิดหน่อยมาก
เผ็ด เผ็ดในน้ำสลัดเนี่ยมีนิดเดียวแต่ว่าที่เรามีลูกโดดเพราะว่าคนไทยเนี่ย
คือพริก
เพราะว่าเราไม่มันเหมือนกับท้าทายนะคะจานเนี้ยจะเจอตรงไหนคำไหนที่คุณจะโดนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จะเจอตรงไหน เพราะยังไม่เห็น ว่ากำลังเล็งอยู่เหมือนกันว่ามันจะมาตรงไหน
ใช่ค่ะเพราะว่าเชฟเขาคิดเขาก็วางเหมือนวางระเบิด
ขนาดนั้น
ใช่ค่ะ
โอ้โหอันนี้เรียกว่าโปเกมอนโกเลยนะ
ใครโดนนี่ จี๊ดจ๊าดแน่นอนค่ะ
<laughs> ล่ะใครสนใจนะคะมากันได้ชิมจานแรกเลยนะสำหรับ
ค่ะ
Love Garden Salad นะนี่ถือว่าเป็นผักปลอดสารพิษมาจากไร่ของคุณเล็กโดยตรงเลยใครสนใจอยากจะมาชิมนะคะมาเป็นลูกค้าคุณเล็กกับเชฟอู๊ดนะคะก็มากันที่
ค่ะ ใช่ค่ะ
Love Garden นั่นเองโรงพยาบาลไทยจักษุอยู่ตรงถนนเจริญราษฎร์ที่พระราม 3 นะคะ
ใช่ค่ะ
วันนี้หมดเวลาครัวอาเซียนแล้วค่ะพบกันใหม่วันพรุ่งนี้วันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ
ครัวอาเซียน
เทศกาล CP หมูดำคุโรบุตะเริ่มแล้ว กับเมนูพิเศษราคาพิเศษ กว่า 800 สาขา อร่อย
นุ่ม
พลาดไม่ได้ก่อน 31 สิงหาคมนี้
ยาย่าเป็นสมาชิก Flyer Bonus เราได้สิทธิพิเศษอะไรบ้างเหรอคะ ได้สะสมคะแนนแลกตั๋วเครื่องบินบางกอกแอร์เวย์และสายการบินพันธมิตร ได้แลกที่พักโรงแรมชั้นนำ ได้แลกรถเช่า ได้ส่วนลด duty free โอ๊ย พูดไม่หมด ดูรายละเอียดที่เว็บไซต์นะคะ สมัครเลยค่ะ
การทำเกี๊ยวกุ้งให้อร่อยเนี่ย กุ้งเนี่ยจะต้องเนื้อแน่น แล้วน้ำซุปจะต้องหวาน หอมกูทำกินเองประจำอ่ะ
เกี๊ยวกุ้งจากซีพี